สวัสดีครับ วิธีการเดินทางของพ่อมดแม่มดนั้นมีหลากหลายวิธี หนึ่งในวิธียอดฮิตที่สามารถเดินทางได้ตั้งแต่คนเดียว หรือจะเป็นหมู่คณะก็ได้ นั่นก็คือการเดินทางโดยกุญแจนำทางนั่นเอง คลิปนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ Portkeys หรือกุญแจนำทาง คือวัตถุสำหรับขนส่งพ่อมดหนึ่งคน หรือหลายคนจากสถานที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ซึ่งถูกจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า พวกเขาเพียงแค่แตะไปที่วัตถุ การเดินทางก็จะใช้เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น พ่อมดแม่มดที่หายตัวยังไม่ได้ เพราะยังไม่มีใบอนุญาต และการเดินทางตอนกลางวัน อย่างเช่นการขี่ไม้กวาด ขี่เทสตรอล หรือว่ามังกร ก็เป็นเรื่องต้องห้าม รวมถึงการเดินทางโดยผงฟลู แต่ปลายทางดันไม่มีเตาผิง พวกเขาเหล่านั้นก็เลยต้องหันมาใช้กุญแจนำทางแทน ซึ่งเป็นวิธีที่ง่าย รวดเร็ว และสะดวกที่สุด การสร้างและลักษณะ กุญแจนำทางอาจเป็นวัตถุใดก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสิ่งของในชีวิตประจำวันที่ไม่ได้เป็นที่ดึงดูดความสนใจ และเพื่อป้องกันไม่ให้มักเกิลแตะต้องหรือหยิบเอามาเล่น ส่วนคาถาที่ใช้สร้างวัตถุสิ่งของให้กลายเป็นกุญแจนำทางก็คือคาถาพอตัส ซึ่งใครก็ตามที่สร้างกุญแจนำทางโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงเวทมนต์ คนคนนั้นจะถูกไต่สวนและถูกลงโทษ แล้วกุญแจนำทางหน้าตาเป็นยังไงครับ ก็เป็นอะไรก็ได้ ที่แน่ๆ ก็คือเป็นของที่ไม่มีใครสังเกตเห็น เพื่อไม่ให้มักเกิลหยิบขึ้นมาหรือเอามาเล่น ของที่พวกเขาคิดว่าเป็นขยะ
Why are they all standing around that manky old boot? That isn't just any manky old boot, mate. It's a Portkey.
ประเภทของกุญแจนำทาง ประเภทการทำงานของกุญแจนำทาง เท่าที่ถูกบันทึกไว้จะมีอยู่2ประเภทครับ ประเภทแรกคือกุญแจนำทางที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า เพื่อเดินทางไปยังจุดหมายในเวลาที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่น กุญแจนำทางรองเท้าบูทเก่าๆ ที่พาพวกแฮร์รี่ไปยังควิดดิชเวิลด์คัพ หรืออย่างเช่นกุญแจนำทางที่ถูกวางไว้ณเซฟเฮาส์ต่างๆ หลังจากเหตุการณ์ต่อสู้ตอนเคลื่อนย้ายแฮร์รี่7คน ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือ กุญแจนำทางที่ไม่ได้ตั้งเวลาไว้ ผู้ใช้เพียงแค่แตะวัตถุนั้นทันที มันก็จะพาพวกเขาไปในที่ที่ถูกกำหนดไว้ อย่างเช่น ถ้วยไตรภาคีที่บาร์ตี้คราวจูเนียร์เสกให้เป็นกุญแจนำทางนั่นเองครับ แต่ในกรณีนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่า นอกจากมันจะพาไปยังจุดที่กำหนดไว้แล้ว มันยังสามารถพากลับมายังจุดเริ่มต้น เพียงแค่แตะได้อีกด้วย
It's a Portkey.
Harry, the cup is a Portkey. I've been here before. In a dream.
ความรู้สึกและผลข้างเคียง มันเกิดขึ้นในฉับพลันทันที แฮร์รี่รู้สึกเหมือนมีแรงกระตุกในช่องท้อง และกระชากเขาให้พุ่งออกไปข้างหน้า เท้าของเขาลอยขึ้นจากพื้น เขารู้สึกถึงรอนกับเฮอร์ไมโอนี่ที่ขนาบข้างอยู่ ไหล่ของทั้งสองกระแทกไหล่ของเขา ทุกคนพุ่งไปข้างหน้า ท่ามกลางเสียงลมครวญคราง และสีสันที่หมุนคว้าง
Let go, kids! What? Let go!
ถึงแม้ว่าจะเป็นวิธีการเดินทางที่ใช้เวลารวดเร็ว แต่ความรู้สึกและผลข้างเคียงหลังการใช้กุญแจนำทาง เป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่ามันไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ครับ บางคนอาจจะแค่คลื่นไส้ วิงเวียน แต่หลายคนก็ถึงขั้นอาเจียนก็มี ผู้บำบัดส่วนใหญ่จึงออกคำเตือนว่าการเดินทางโดยกุญแจนำทางนั้นไม่เหมาะสมกับคนชรา สตรีมีครรภ์ และผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ หรือทุพพลภาพ
I don't like that Portkey, Newt.
So you keep saying. Follow me.
และถ้าย้อนกลับไปในอดีตก่อนที่จะสร้างรถไฟด่วนฮอกวอตส์และชานชาลาที่9เศษ3ส่วน4เพื่อไม่ให้เป็นที่สะดุดตาของมักเกิลกุญแจนำทางจึงถูกนำมาใช้เป็นพาหนะเพื่อขนส่งนักเรียนฮอกวอตส์แต่ก็ใช้ได้ไม่นานและต้องรีบหาวิธีอื่นในทันทีหลังจากที่นักเรียนส่วนใหญ่หากุญแจของพวกเขาไม่เจอ รวมถึงผลข้างเคียงหลังการใช้ซึ่งในตอนนั้นพวกเขาจะเรียกอาการป่วยนี้ว่า Portkey sick ในช่วง 2-3 วันแรกของเทอมห้องพยาบาลจะเต็มไปด้วยนักเรียนที่ป่วยเป็น Portkey sick ซึ่งมันได้ส่งผลกระทบกับการเรียนการสอนเป็นอย่างมากครับ กุญแจนำทางและการปกปิดความลับ แน่นอนว่าความลับของโลกผู้วิเศษเป็นเรื่องที่สำคัญครับการใช้กุญแจนำทางเป็นหมู่คณะจึงมีความเสี่ยงสูงและอาจจะเป็นจุดสังเกตของมักเกิลได้ง่ายดังนั้นจุดที่วางกุญแจนำทางจึงถูกซ่อนไว้ในที่ที่ห่างไกลผู้คนยกตัวอย่างเช่นการซ่อนกุญแจนำทางที่ใช้เดินทางไปควิดดิชเวิลด์คัพไว้บนเนินเขาสโต๊ดเฮดซึ่งค่อนข้างจะห่างไกลสายตาของพวกมักเกิล แต่ถึงแม้ว่าจะพยายามปกปิดหรือแอบซ่อนกุญแจนำทางไว้อย่างดีแค่ไหนอุบัติเหตุก็มักจะเกิดขึ้นได้เสมอครับยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2003 มักเกิล2คนกำลังจูงสุนัขออกมาเดินเล่นแล้วบังเอิญไปแตะกุญแจนำทางเข้ามันได้พาสองมักเกิลไปที่งานคอนเสิร์ตของเซเลติน่าวาเบกแม่มดนักร้องชื่อดังหลังจากนั้นสุนัขของพวกเขาก็ได้คาบรองเท้าเก่าๆแล้ววิ่งหายไป ทำให้เกิดความชุลมุนวุ่นวายกลางคอนเสิร์ต พ่อมดแม่มดหลายคนก็กระวนกระวายใจถึงกุญแจนำทางของพวกเขาที่ตอนนี้มันได้กระจัดกระจายจนแยกไม่ออกว่าของใครเป็นของใคร กุญแจนำทางและเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ปลายฤดูร้อนปี 1899 วัตถุไม่แน่ชัด ผู้ที่ใช้เดินทางคือเกลเลิร์ต กรินเดลวัลด์จุดเริ่มต้นคือกอดริกส์ฮอลโลจุดหมายปลายทางคือยุโรปกลางณที่ใดที่หนึ่ง ผู้ที่สร้างกุญแจนำทางคือบาทิดาแบ็กช็อต เดือนกันยายนปี 1927 วัตถุคือถังน้ำ ผู้ที่ใช้เดินทางคือนิวส์สคามันเดอร์และจาคอบโควาสกี้ จุดเริ่มต้นคือดาร์ตมัวร์อุทยานแห่งชาติในอังกฤษ จุดหมายปลายทางคือปารีสฝรั่งเศส ผู้ที่สร้างกุญแจนำทางคือชายปริศนา
You'll be fine.
Stir your stumps. Leaves in 1 minute. 50 galleons.
No, we said 30.
เดือนสิงหาคม ปี 1994 วัตถุคือ รองเท้าบูทเก่าๆ ผู้ที่ใช้เดินทางคือกลุ่มแฮร์รี่ ประกอบไปด้วย Harry Potter เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ รอนวีสลีย์ จินนี่วีสลีย์ เฟร็ดกับจอร์จวีสลีย์ อาร์เธอร์วีสลีย์ เอมอส และเซดริกดิกกอรี จุดเริ่มต้นคือเนินเขาสโตทเฮด จุดหมายปลายทางคือ อุทยานแห่งชาติดาร์ตมัวร์ สถานที่ตั้งควิดดิชเวิลด์คัพ ผู้ที่สร้างกุญแจนำทางคือกระทรวงเวทมนต์ ทุกคนยืนนิ่งล้อมวงรวมกัน ขณะที่สายลมเย็นบาดเนื้อพัดผ่านยอดเขา ไม่มีใครพูดอะไร ทันใดนั้น แฮร์รี่ก็นึกขึ้นได้ว่า ภาพนี้จะดูพิลึกพิลั่นสำหรับมักเกิลขนาดไหน ถ้าเกิดมีใครสักคนเดินขึ้นเนินเขามาที่นี่ ในนาทีนี้ คน9คนเป็นผู้ใหญ่เสียสอง ยืนล้อมวงอยู่ในแสงสลัว รุมกันจับรองเท้าบูทมอมแมมข้างหนึ่ง และเฝ้ารอ
Two, Harry, 3!
นอกจาก 9 คนที่ว่าแล้ว ก่อนหน้านั้น1อาทิตย์ ลูน่าเลิฟกูดและพ่อของเธอ ก็ได้มาใช้กุญแจนำทางณจุดเดียวกัน เพื่อเดินทางไปยังควิดดิชเวิลด์คัพล่วงหน้าแล้ว และไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะครับ งานควิดดิชเวิลด์คัพถือว่าเป็นงานที่รวมพ่อมดแม่มดมากกว่า 100,000 คน ซึ่งเดินทางมาจากทั่วทุกมุมโลก กระทรวงเวทมนต์จึงได้ทำการจัดวางกุญแจนำทางมากกว่า 200 อัน พวกเขานำไปวางไว้ณที่ที่เหมาะสมทั่วอังกฤษ ซึ่งสามารถเป็นอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่น หนังสือพิมพ์เก่า ลูกฟุตบอลเก่าๆ และกระป๋องน้ำอัดลม เดือนมิถุนายนปี 1995 วัตถุคือ ถ้วยไตรภาคี ผู้ที่ใช้เดินทางคือ Harry Potter และเซดริก ดิกอรี จุดเริ่มต้นคือฮอกวอตส์ จุดหมายปลายทางคือหลุมศพของทอมริดเดิลในหมู่บ้านลิตเติ้ลแฮงเกอร์ตัน คนที่สร้างกุญแจนำทางคือบาร์ตี้คราวจูเนียร์
Earlier today, Professor Moody placed the Triwizard Cup deep within the maze. Only he knows its exact position.
ปลายเดือนธันวาคมปี 1995 วัตถุคือกาต้มน้ำ ผู้ที่ใช้เดินทางคือ Harry Potter รอน จินนี่ เฟร็ด และจอร์จ วีสลีย์ จุดเริ่มต้นคือห้องทำงานของดัมเบิลดอร์ ปลายทางคือบ้านเลขที่ 12 กริมโมเพลส ผู้ที่สร้างกุญแจนำทางคืออัลบัส ดัมเบิลดอร์ มันเป็นเหตุการณ์หลังจากที่แฮร์รี่เห็นนิมิตว่าอาร์เธอร์ วิสลีย์ถูกนากินีทำร้ายในภาคภาคีนกฟินิกซ์ ผงฟลูไม่ปลอดภัยตอนนี้ ทั้งเครือข่ายถูกจับตาดูอยู่ เธอต้องไปด้วยกุญแจนำทาง ดัมเบิลดอร์ชี้ไปที่กาต้มน้ำเก่าๆ ที่วางไม่รู้เรื่องรู้ราวอยู่บนโต๊ะทำงานของเขา เดือนมิถุนายนปี 1996 วัตถุคือหัวรูปปั้นสีทองในกระทรวงเวทมนต์ ผู้ที่ใช้เดินทางคือ Harry Potter จุดเริ่มต้นคือกระทรวงเวทมนต์ ปลายทางคือห้องทำงานของดัมเบิลดอร์ ผู้ที่สร้างกุญแจนำทางคืออัลบัส ดัมเบิลดอร์ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ดัมเบิลดอร์ได้ต่อสู้กับโวลเดอมอร์ในภาคภาคีนกฟินิกซ์ หลังจากนั้นดัมเบิลดอร์ก็ได้เสกหัวรูปปั้นให้กลายเป็นกุญแจนำทางต่อหน้าคอร์เนเลียส ฟัดเพื่อส่งให้แฮร์รี่กลับไปรอเขาที่ฮอกวอตส์ ดัมเบิลดอร์ คุณไม่ได้รับอนุญาตให้มีอำนาจเสกกุญแจนำทางได้นะ คุณทำแบบนี้ต่อหน้ารัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ได้ยังไงกัน เสียงของคอร์เนเลียส ฟัดสะดุดเป็นห่วง เมื่อดัมเบิลดอร์สำรวจดูเขาอย่างวางอำนาจ ผ่านแว่นตารูปครึ่งวงพระจันทร์ และสุดท้ายครับ เดือนธันวาคมในปี 1997 กุญแจนำทางถูกใช้เป็นขนส่งหลักให้กับเหล่าภาคีนกฟินิกซ์ หลังจากการเคลื่อนย้าย Harry Potter 7 คนจากบ้านเดอร์สลีย์ กุญแจนำทางทั้งหมด 7 ชิ้น ถูกนำไปวางไว้ที่บ้านของสมาชิกภาคี อย่างเช่นบ้านของท้อง บ้านของคิงส์ลีย์ชักเกิลโบลและบ้านของคุณยายมิวเรล ซึ่งผู้ที่ใช้เดินทางก็จะมีทั้งหมด 7 คู่ครับ แฮร์รี่กับแฮกริด วัตถุคือหวีขนาดเล็ก จุดเริ่มต้นคือบ้านของท้อง รอนและท้อง วัตถุคือถังน้ำมันที่เป็นสนิม จุดเริ่มต้นคือบ้านของคุณยายมิวเรล เฮอร์ไมโอนี่และคิงส์ลีย์ชักเกิลโบลวัตถุคือไม้แขวนเสื้อ จุดเริ่มต้นคือบ้านของคิงส์ลีย์ ส่วนอีก 4 คู่ที่เหลือ วัตถุไม่แน่ชัด จุดเริ่มต้นไม่แน่ชัดครับ ได้แก่ บิลกับเฟลอร์ เฟร็ดกับพ่อของเขา จอร์จกับลูปิน และแมดไอกับมันดังกัส ซึ่งจุดหมายปลายทางของทั้ง 7 คู่ หากไม่มีอุปสรรค ก็คือบ้านโพรงกระต่ายนั่นเองครับ เกร็ดน่ารู้ การวางกุญแจนำทางเพื่อเดินทางข้ามประเทศ ต้องได้รับการอนุญาตจากกระทรวงเวทมนต์ของทั้งสองประเทศก่อนนะครับ การเดินทางของนิวสคามันเดอร์จึงเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอย่างชัดเจน
20 not to tell anyone. I seen Newt Scamander leaving the country illegally.
Price of fame, pal.
ในขณะที่กุญแจนำทางกำลังทำงานอยู่นั้น ผู้ใช้ห้ามปล่อยมือออกจากวัตถุเด็ดขาดครับ ผลร้ายแรงที่เคยถูกบันทึกไว้ก็คือการได้รับบาดเจ็บ ร้ายสุดคือเสียชีวิต ซึ่งในหนังภาค 4 เราเห็นว่าพวกเขาได้ปล่อยมือก่อนที่จะถึงพื้น แต่จริงๆแล้วในหนังสือ พวกเขาไม่ได้ปล่อยมือออกจากวัตถุเลยนะครับ และสุดท้ายครับ มีความเป็นไปได้ว่าถ้วยไตรภาคี ถูกเสกให้เป็นกุญแจนำทางตั้งแต่แรกแล้ว โดยดัมเบิลดอร์ นั่นก็เพื่อที่จะให้ผู้แข่งขันที่แตะถ้วยเป็นคนแรกออกมาจากเขาวงกตและกลับมายังจุดเริ่มต้น แต่บาร์ตี้คราวจูเนียร์ได้เสกคาถาพอตัสทับซ้อนไว้ นั่นก็เลยทำให้ถ้วยทำงานเป็นกุญแจนำทางถึง2ครั้ง ทั้งขาไปและขากลับอย่างที่เกิดขึ้นในหนังครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของกุญแจนำทางครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ
I bet that cleared your sinuses, eh?